สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green นะครับโอ้หลังจาก ซ่อมได้แล้วจ๊วดอย่างเดียวครับ สิงห์สายจมเดี๋ยวมาดูงานเหมาของเรานะ โอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่งานเที่ยวแต่ว่าเราใส่แบบงานเหมาเหมา เพราะว่าอ่า มีคู่แข่ง <laughs> คู่แข่งทางธุรกิจเราไม่ลดราคาแต่ว่าเราเพิ่มจำนวนดินให้ครับ มาดูจำนวนดินของเราใส่มันใส่เยอะไหมอู้ลอกนาสวยเลยวะ ยอดเลยอะ จานลบอะ ลอกนาได้สุดยอดมาก ดินสวยๆครับ ดูเขา ลอกไหม เห็นไหมเรียบเลยครับ รอยฟันยังเก็บไว้เลย โอ้ฟันจะหมดอีกแล้วอะ อ่าดูความเหมาะสมครับจานลบครับ ใส่ อือยอด ยอดยอด นี่แหละ ต้องยกนิ้วมือให้เลยนะการใส่ดินงานเหมาของเราครับ <laughs> จันสิงห์คำนวณดูแล้วเอ้ยไอ้ซ่อมเสร็จแล้ว อ่าหมดประมาณ อันนี้ไม่ใช่ช่างเอ้ยไม่ใช่เอาไปช่างนะซ่อมเองครับ ค่าเผาข้างหมดไปห้าพัน ดอกจอกหมดหมดไปอีกแปดร้อย ค่าน้ำมันเกียร์ ห้าหกพันเจ็ดพันเนาะ ประมาณเจ็ดพันครับ ค่าแรงวะเอาอยู่บ่ <laughs> สิงสายจมว่าค่าแรงด้วย ซ่อมเองครับ เก่งมากคนนี้ ขับเองพังเองซ่อมเองนักเลงพอ ฝุ่นเยอะมากครับ ประมาณ เจ็ดพันกว่าบาท ถ้าไปช่างก็หมดประมาณหมื่นหนึ่งไป ไปช่างได้ไหมสามพัน หรือว่าไม่ถึง อู้ฝุ่นเยอะเลยวะ ลอกนาเป็นเม็ดอะ เดี๋ยวไปกับสิงห์สายจมเลยครับ